สวัสดีครับ วันนี้มา recap Poco X5 Series นะครับ ก็จะมี 2 รุ่นคือ Poco X5 5G แล้วก็ Poco X5 Pro 5G นะครับ 2 รุ่นนี้เนี่ยเน้น gaming ในราคาที่ไม่แพงมากนักนะครับ ก็ประมาณหมื่นบวกลบเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันว่ารุ่นไหนมีจุดเด่นอะไรกันบ้างนะครับ มาเริ่มกันกับรุ่นแรกกับ Poco X5 5G นะครับก็ครบครันในราคาหมื่นบวกลบเนาะซึ่งในกล่องของเขาเนี่ยก็จะแถมอุปกรณ์ต่างๆ ครบทีเดียวนะครับ ทั้งตัวเครื่องทั้งเคส TPU wall charge 33 วัตต์นะครับสาย USB แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับ ซึ่งเครื่อง global รวมถึงเครื่องที่ขายไทยเนี่ยก็แถมให้แบบนี้หมดเลย จุดเด่นแรกคือเรื่องของหน้าจอนะครับมากับจอ AMOLED ขนาด 6.67 นิ้ว ตัวนี้เนี่ยเป็นจอที่ค่อนข้างเกรดสูงทีเดียวนะครับ ความสว่างสูงสุดที่ 1,200 nit รองรับ refresh rate ที่ 120 Hz นะครับ ก็สามารถแสดงผลได้ดีมากๆนะครับในเกรดราคานี้ แถมยังเป็นจอเรียบอีกด้วย ส่วนน้ำหนักเนี่ยก็ถือว่าบางเบามากๆเพียง 189 กรัมนะครับ ตัวเครื่องบางแค่ 8 มิลลิเมตรเท่านั้นเอง แน่นอนว่าสามารถพกพาได้ง่ายนะครับ จับถือได้ง่าย แล้วก็ใส่เคสจะไม่รู้สึกว่าหนาจนเกินไป แล้วก็มากับชิป Snapdragon 695 5G นะครับ ก็เป็นชิป mid-tier ที่ใช้ในหลายรุ่นนะครับ อย่าง Galaxy A23 นะครับ หรือจะเป็น Realme 10 5G อะไรอย่างเงี้ย ถามว่ามันแรงแค่ไหนนะครับ ก็เพียงพอการเล่นเกมทั่วไปได้นะครับ อย่าง ROV Free Fire เนี่ยสามารถปรับสุดได้เลย แต่เป็น Genshin หรือเกมกราฟิกสูงๆ ก็อาจจะต้องปรับลดลงมานะครับ เพราะมันไม่ใช่ชิปที่ประมวลผลที่มันแรงอะไรมากนะครับ ก็เน้นเรื่องของ 5G กับประหยัดแบต เรื่องของกล้องนะครับใส่มาที่ 48 ล้านพิกเซล ซึ่งก็เพียงพอการใช้งานทั่วไปเนาะ แล้วก็มี ultra wide ด้วยคือไม่ตัดออก ถ้าหลาย ๆ รุ่นเนี่ยจะถูกตัดออกไป ซึ่งก็เสียดายนะครับ เวลาเราเจอภาพมุมกว้างอะไรเนี่ย เราก็สามารถใช้ ultra wide ถ่ายได้ แล้วก็มีโหมด macro อะไรต่างๆ ตามปกติเลย สามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ Full HD นะครับ ตามข้อจำกัดของชิปเนาะ ด้านแบตเตอรี่ใส่มาที่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยสำหรับความบางตัวเครื่องแค่นี้นะ แล้วก็ใส่แบตมาเยอะพอสมควร รวมถึงชาร์จเร็ว33 วัตต์ ซึ่งก็ไม่ช้าหรือก็ไม่เร็วจนเกินไปนะครับ ซึ่ง Recap Spec ก็จะประมาณนี้สำหรับ Poco X5 5G นะ ซึ่งจุดเด่นของเขาคือเรื่องของจอ AMOLED ที่สว่างคมชัดสีสันสดใส แล้วก็เรื่องของ Snapdragon 695 ใช้งานทั่วไปได้ดีเล่นเกมทั่วไปก็โอเคนะครับ พอเชื่อมต่อครบทั้งหูฟัง 3.5 Type C กันน้ำด้วยนะ IP53 แล้วก็มี NFC สำหรับ Tap to Pay ต่างๆ รวมถึงกล้อง 48 ล้านพิกเซล มีให้เลือก 3 สีคือสีเขียว สีดำ แล้วก็สีฟ้านะครับ คือเข้าไทยทุกสีนะครับ ถือว่าโอเคเลย ซึ่งด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้แหละ จะเป็นเงาๆหน่อยนะครับ ด้านราคาเปิดตัวอยู่ที่ 1990 บาทนะครับ กับแรม 8 ความจุ 256 เนาะ ก็คือแบบใส่มาเต็มๆเลยไม่มีกักนะครับ ใครที่กังวลว่า เฮ้ย 128 จะใช้ไม่พออะไรอย่างเงี้ย 256 ไปเลยนะครับ เขามีให้เลือกอันเดียวเนาะ ซึ่งก็เหมาะกับการลงเกมถ่ายภาพอะไรต่างๆ แบบจัดหนักจัดเต็ม แล้วก็สามารถเพิ่ม Memory Card ได้อีกถ้าไม่พอนะครับ คือ 256 นี่ผมว่าเยอะมากๆแล้วนะ มาต่อกันกับ Poco X5 Pro 5G นะครับ แน่นอนว่าเขาน่าจะเน้นขายรุ่นนี้แหละ เพราะว่าสเปคอะไรต่างๆ ถือว่าครบครันทั้งเรื่องของหน้าจอกล้อง performance นะครับ แล้วก็การชาร์จเร็วที่ครบในหนึ่งเดียวนะครับ แล้วก็สามารถซื้อได้ในราคาที่ไม่แพงมากนัก โดยจุดเด่นของเขารุ่นนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการเล่นเกมเนาะ ในเรื่องของการเล่นเกมที่ค่อนข้างจะทำได้ดีกว่า Poco X5 5G พอสมควร รวมถึงสีสันก็มี Poco Yellow อย่างที่เห็นนะครับ เรื่องของอุปกรณ์ในกล่องก็ยังคงแถมให้ครบเหมือนเดิมทั้งตัวเครื่องเคส TPU นะครับ wall charge สายชาร์จต่างๆ แล้วก็มากับชิป Snapdragon 778G นะครับ ก็เป็นชิปที่เร็วแรงแล้วก็ค่อนข้าง reliable เนาะคือถูกใช้ในหลาย ๆ รุ่นแล้ว แต่อาจจะไม่ชิปที่แบบแรงมาก ๆ แบบ Snapdragon 870 อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็เพียงพอการใช้งานทั่วไปแหละสำหรับใครที่ไม่ได้เน้นแบบเล่นเกมแบบ hardcore มากนักนะครับ สำหรับหน้าจอมากับจอ AMOLED ขนาด 6.67 นิ้วนะ แต่เป็นคนละจอกับ Poco X5 5G นะ ตัวนี้สว่างน้อยกว่าครับ 900 nit แต่เรื่องของ HDR10 Plus refresh rate 120 Hz นะครับ มีลดการอัตราอะไรลดความกระพริบของหน้าจออะไรต่างๆ ด้วยนะครับ คือเทคโนโลยีที่อยู่ในรุ่นแพงก็ถูกใส่มาในจอรุ่นนี้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็รองรับเรื่องของ Dolby Vision กับ Dolby Atmos ด้วยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยลำโพงคู่สเตอริโอนะครับ ก็รองรับ Hi-Res ทั้ง หูฟังไร้สายกับมีสายด้วย เพราะตัวนี้เนี่ยสามารถต่อหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรได้เหมือนเดิมเลย ส่วนกล้องนะครับมากับกล้องหลักความละเอียด 108 ล้านพิกเซล เป็นตัวเดียวกับ Poco X4 Pro นะครับ แล้วก็มี ultra wide ที่ 8 ล้านพิกเซล แต่ก็ถูกจูนต่างๆ ให้การถ่ายภาพเนี่ยคือออกมาได้ดีขึ้นนะ เท่าที่สัมผัสมานะครับ ถือว่าดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนพอสมควรเลย แล้วก็ที่สำคัญคือสามารถบันทึกวิดีโอได้ 4K ละ เพราะว่าอย่าง Poco X5 5G เนี่ยได้แค่ Full HD นะ แต่ตัวนี้ถ่าย 4K ได้แล้วก็มี EIS ให้ รวมถึงเรื่องของชาร์จนะครับใส่มาที่ 67 วัตต์ก็เร็วกว่ารุ่นก่อนนะครับ ส่วนสเปคต่างๆ ก็recap ตามนี้เลยทั้งเรื่องของหน้าจอ Flow AMOLED นะครับ กล้อง 108 ล้านพิกเซล มีหน้าจอ 10 บิตด้วยอันนี้ดีมากนะครับ ชิป Snapdragon 778G รวมถึงชาร์จ 67 วัตต์นะครับ แบต 5,000 ลำโพงคู่ อะไรต่างๆ ครบเลยนะครับ มีให้เลือก 3 สีก็คือสีเหลือง สีดำ แล้วก็สีฟ้านะครับ เข้าไทยทั้ง 3 สีนะครับ ก็ต้องบอกว่าสีเหลืองรอบนี้เนี่ยสวยจริงๆนะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 12,990 บาท กับแรม8 กิกความจุ 256 นะครับ Exclusive เฉพาะ Lazada เท่านั้น ส่วน Poco X5 5G เนี่ยจะขายบน Shopee แทนนะครับ ก็แบ่งกันไปคนละรุ่นนะครับสำหรับ Poco X5 Series แล้วรุ่นไหนดีกว่านะครับ มาสรุปกันทีละรุ่นเนาะอย่าง Poco X5 5G เนี่ยก็เน้นการใช้งานทั่วไปนะครับ ชิป Snapdragon 695 ก็ไม่ได้ขี้เลี้ยวขี้เหร่นะ แล้วก็หน้าจอเนี่ยคือใส่ของดีมาเลยนะครับ คือเป็นจอที่สว่างมาก 1,200 nit นะครับ นอกนั้นก็ธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเป็น Poco X5 Pro 5G เนี่ยก็ครบเลยทั้งเรื่องของหน้าจอสวยนะครับ Snapdragon 778G ก็เล่นเกมอะไรได้โอเคนะครับ ชาร์จเร็วแล้วก็กล้องสวยได้คือใส่ตัว 108 ล้านมาเลย แล้วก็คุณภาพอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าจูนคือปรับจูนออกมาได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับบน Android 13 เวอร์ชันล่าสุด แล้วก็มีสีเหลืองด้วยอันนี้สำคัญเลย แต่ถ้าต้องการความคุ้มค่าสูงสุดนะครับก็ต้องยอมรับว่า Poco X4 GT คือราคาดีมากๆนะครับ เริ่มต้นที่หมื่นนิดๆ แล้วก็ไปจบที่ 12,000นะครับสำหรับความจุ 256 สำหรับใครที่เน้นแรงเน้นเร็วจริงๆ ยังไงก็ต้อง Poco รุ่นนี้นะครับ แต่ต้องบอกว่าของอ่ะเหลือไม่เยอะแล้วนะ ก็รีบซื้อกันก่อนจะหมดนะครับ